มามามาดู หัวใหญ่ไวมาก
ขุดต้นแรกเลยนะครับ อายุแค่3 เดือนพี่ขอพี่วิเนศอยู่ตรงนี้หน่อย นะครับขออนุญาตหักใบออกนะเป็นไงความพึงพอใจเป็นไงบ้าง
โอเคครับ ก็ถ้า10นี่ให้8เลยตอนนี้เดี๋ยวรอหัว
นะ
<chuckles>
เดี๋ยว คะแนนเต็ม10นี่ให้8มาก่อนละ
ครับ
นะครับแต่
เพราะปีที่แล้วไม่เป็นอย่างนี้ครับปีที่แล้วไม่เป็นอย่างนี้
ปีแล้วไม่เป็นอย่างนี้ อันนี้ฉีดพ่นโฟทีไปกี่ครั้ง
ฉีดไป2ครั้งครับ2ครั้ง
2 ครั้ง
มีครั้งแรกฉีดโฟที อย่างเดียว แล้วก็ครั้งที่2
ครับ
ผสมไบโอแบ็ก
อ๋อผสมกับแบ็คไปด้วย
ด้วย ครับ
อ๋อมีแบ็คเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
ดูครับดูครับอายุ3 เดือนครับ นะครับอายุแค่3 เดือนนะครับ อันนี้เราขุดต้นเดียวเลยนะครับเราไม่ได้ไปขุดหลายต้นมาเลือกให้คุณดูนะไม่ใช่นะครับสุดยอดจริงระดับความพึงพอใจมาแล้ว 80% ครับเดี๋ยวมาดูตอนขุดขายว่าจะได้เท่าไหร่นะ
<chuckles>
โอเคเอาได้ข่าวว่าได้โบนัสพิเศษ 10,000 บาทด้วย
ได้วันเห็นเงินจะเข้าวันที่15นี่แหละครับ
โอ้โห
<chuckles>
นะฮะซื้อโบที่ใช้ได้โบนัสพิเศษอีกโอ้ยมันอะไรจะดีขนาดนั้นนะครับมันก็ดกมันก็หัวใหญ่อ้าวยืนยันการใช้จริงใช่ไหมพี่วิเนศ
ครับผม ใช้จริงนะครับ
นะครับอยากจะบอกเกษตรกรที่ไม่ได้ใช้เป็นไงบ้าง
ก็ ต้องลองนะฮะไม่ลองไม่รู้ผมก็ครั้งแรกที่ลองถูกใจ ซื้อครั้งแรกซองเดียวครั้งหลังซื้อเป็นลังครับ
โอ้
<chuckles>
โอเคสุดยอดมากขอบคุณพี่วิเนศครับสวัสดีครับ